แต่ทุกวันนี้รายได้จริงๆมาจากการส่งไก่ไปเมืองนอกเหรอ
ไม่ต้องเมืองนอกครับแค่ในประเทศไทยก็ถือว่าเยอะแล้วเกษตรกรคนเลี้ยงไก่เนี่ยสามารถที่จะส่งไปได้ถึงเมืองนอกได้แล้ว
โอ้โห
มีเครื่องบินตรงไปจากประเทศไทยเนี่ยไปส่งในหลาย ๆ ประเทศไก่ชนบ้านเราเนี่ยเป็นที่นิยมและเป็นที่ต้องการของตลาดโลกบางประเทศเนี่ยเขาบินมาเขามาเอาไข่นะ
ไม่เป็นตัว
สตาร์ทนี่น่าจะใบละไม่ต่ำกว่า 5,000 บาทครับ
ฮะ
บ้า
แต่เวลาเขาชนกันนะแม่บางทีนี่เป็นหลัก10 ล้านเลยหลาย
ใช่
70 ล้านล่าสุดนี้
โหเป็นตอนนี้เหมือนเดิมพันรวมเนี่ยเป็นร้อยแล้วครับ
หมายถึงเดิมพันเอาไก่มา
เป็นร้อยล้าน
รวมสองข้างเนี่ยร้อยกว่า
ตีกันน่ะเหรอ
โอ้
ใช่ครับ
เอาไก่มาตีกัน
ใช่
หมายถึงก็เหมือนคนชกมวยกันแล้วเขาวางพนันกันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับเหมือน
แต่นี่ถูกกฎหมายว่าเราถูกกฎหมายนะบ่อนไก่
อันนี้ถูกกฎหมายมีสนามที่
ใครอะใคร
บ่อนไก่บ่อน
ถูกกฎหมาย
ถูกกฎหมาย
ควายถูกกฎหมาย
ตอนนี้ใครดังสุดตอนนี้ไก่ชื่ออะไร
ถือเป็นกีฬาพื้นบ้าน
ณตอนนี้มีไก่ที่ชนกันอยู่ก็เดิมพันที่มีผลนะ125 ล้าน
โอ้โห
125 ล้าน
ชื่ออะไรกับอะไรอะอยากรู้ว่าที่มันชนกันอะ
ชื่อเจ้าอะไร ชื่อฟ้าอะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่แน่ใจไม่สายพันธุ์พม่า
แล้วค่าตัวไก่เท่าไหร่เนี่ยเดิมพันขนาดนี้
เขาก็ส่งต่อ
ไก่มันจะรู้เรื่องเหรอ
ค่าตัวของเขา
เจ้าของต้องรู้เรื่อง
อยู่ประมาณสี่ไม่แน่ใจ4-5
ประมาณ
ล้านหรือประมาณนี้
ชนครั้งนึงได้4 ล้านแน่นอนงี้เหรอ
คือหมายถึงว่าค่าตัวของเขาผมไม่นะ
ค่าตัวไก่ไปชนน่ะเหรอ
ค่าตัวไก่ชนก็เหมือนนักมวยอ่ะต่อย
เออ
ค่าตัว
ทีได้กี่ล้านอะไรเงี้ย
ถูก
ของการย้ายค่ายผมไม่แน่ใจนะครับแต่ก็หลากหลายล้านอยู่เหมือนกัน เวลาคนที่เอาไปส่ง อีกที่หนึ่งเนี่ยคือตัวนี้มันเป็นแชมป์ใช่ไหมฮะ
เออ
เขาก็จะมีคนอยากได้สายพันธุ์ก็จะมีคนที่
อ่า
เพาะเลี้ยงเพื่อจะขยายสายพันธุ์เพื่อให้เกษตรกรที่เขาอยากจะได้สายพันธุ์เขาก็ซื้อนำเข้าไปอยู่ในฟาร์มของเขาแล้วก็ผลิตทายาท
เออ เหมือนน้ำเหมือนกันน้ำก็ไปซื้อสายพันธุ์ที่แบบแชมป์มา
อารมณ์เหมือนกันใช่ ใช่ครับ
ซื้อลูกแชมป์มาแล้วก็มาเพาะพันธุ์ต่อเรื่อยๆ
ใช่ครับ เพาะพันธุ์ต่อเช่นกัน
อ๋อ